มาดูข้อที่ สิบสอง นะคะ ข้อที่ สิบสอง บอกว่าดินปืนมีส่วนประกอบของโพแทสเซียมไนเตรต สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ผงถ่านคาร์บอน สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ และผงกำมะถัน ถ้าดินปืนครึ่งกิโลกรัมเกิดการระเบิดอย่างสมบูรณ์ จะเกิดแก๊สปริมาตรเท่าใด ถ้าอุณหภูมิที่ระเบิดเท่ากับ สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส ความดันหนึ่งบรรยากาศ แล้วก็มีสมการให้สองสมการ แล้วก็ให้ choice มาสี่ choice คราวนี้เขาถามว่าจะเกิด จะเกิดแก๊สปริมาตรเท่าใด เราต้องดูก่อนว่าตัวใดบ้างเป็นแก๊ส พี่ก็ขีดเส้นใต้ไว้แล้วนะคะ ว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์ ไนโตรเจน ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แล้วก็ไนโตรเจนตรงนี้ ก็คือมีสี่ตัวนี้จากสมการที่มันเป็นแก๊ส ในผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้น เราจะต้องเทียบออกมาให้ได้ว่าทั้งหมดเนี้ย มันเกิดมาเท่าไหร่ เพื่อที่เราจะได้หาปริมาตรได้ ลองดูหาเป็นโมลก่อน แล้วค่อยมาใช้สูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที หาเป็นปริมาตรถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นจากข้อนี้เขาบอกว่าในดินปืน อ่ะ เรามีดินปืน ดินปืนที่เราใช้ระเบิดมีเท่าไหร่คะ ห้าร้อยกรัม ใช่ปะ ครึ่งกิโลกรัมเนาะ มันจะมี เค เอ็น โอ สาม มีคาร์บอน แล้วก็มีซัลเฟอร์ ซึ่ง เค เอ็น โอ สาม เนี่ยมี สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีคาร์บอนอยู่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อหักลบกันเราจะได้ว่าเราต้องมีซัลเฟอร์ ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้า สี่สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อย กรัม คิดเป็นเท่าไหร่คะ สองร้อยสอง กรัม คาร์บอน สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าร้อย กรัม ก็คิดเป็น ยี่สิบสี่ กรัม และซัลเฟอร์ ห้าสิบแปด ห้าสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ จาก ห้าร้อย กรัม ก็คือ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม จากนั้นเราต้องเปลี่ยนกรัมให้กลายเป็นโมล เพื่ออะไร เพื่อที่เราจะได้สามารถนำไปเทียบในสมการได้ง่ายๆ ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมี โพแทสเซียมไนเตรต สองร้อยสอง กรัม คิดเป็นกี่โมล เราต้องหามวลโมเลกุล คราวนี้แอบทด โพแทสเซียม สามสิบ สามสิบเก้า บวกไนโตรเจน สิบสี่ บวก O สามตัวตัวละ สิบหก อ่ะ คิดเลข สิบหก สาม สี่สิบแปด สี่สิบแปด บวก สี่สิบแปด บวก สิบสี่ บวก สามสิบเก้า ได้ ร้อยเอ็ด แล้วคราวนี้มีอยู่ สองร้อยสอง กรัม ก็จะได้เป็น เท่ากับ สองศูนย์สอง กรัม ส่วนมวลโมเลกุล หนึ่งร้อยเอ็ด กรัม ได้ สอง โมล อันนี้ก็ ยี่สิบสี่ กรัม ส่วนมวลโมเลกุลของคาร์บอนเท่าไหร่คะ สิบสอง กรัม ได้ สอง โมลอีกเหมือนกัน ส่วนซัลเฟอร์นี่ สองร้ ร้อยเจ็ดสิบสี่ กรัม ส่วนด้วยมวลโมเลกุลซัลเฟอร์ สามสิบสอง กรัม จะเท่ากับ แปดจุด หก โมล อ่ะ คราวนี้เราได้แล้วว่าเรามีส่วนประกอบของแต่ละอย่างกี่โมล เรามาดูสมการที่เขาให้มา นี่คือสมการที่เขาให้มา อ่ะ ทำการคัดลอก เอาสมการแรกก่อนเนาะ สมการแรกก็คือ สอง เค เอ็น โอ สาม บวกกับ สี่ คาร์บอน ได้ เค สอง ซี โอ สาม สาม คาร์บอนไดออกไซด์ โอ้ เขียนผิดไปหมดเลย อ่ะ โอเคนะ คราวนี้เราจะต้องทำยังไงต่อคะ เรารู้แล้วว่าเรามี เค เอ็น โอ สาม เนี่ย สอง โมล มีคาร์บอน สอง โมล ใช่ไหม จากหน้านี้ คราวนี้เรามาเทียบกันว่าตัวไหนจะหมดก่อน ก็อันนี้ก็ต้องส่วนด้วย สอง ข้างบนนะคะ อันนี้ส่วน สี่ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอันนี้น้อยกว่า อันนี้จะเป็นตัวที่หมดก่อน เพราะฉะนั้นการที่จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์กับไนโตรเจนได้เนี่ย จะต้องมีสารตั้งต้นทั้งสองตัว ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งหมดไป สองตัวนี้ก็จะหยุดเกิด เราก็ต้องเทียบตัวที่หมดก่อนนี้กับสาร สองตัวนี้ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเทียบข้างล่าง อ่ะ เริ่มที่ สี่ คาร์บอนเนี่ย จะได้คาร์บอนไดออกไซด์ สาม คาร์บอนไดออกไซด์ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคาร์บอน สอง โมล คาร์บอนนี่เราก็จะใช้หมดไปเลยใช่ป่ะคะ ก็จะเกิดคาร์บอนไดออกไซด์ X เพราะว่าอันนี้ส่วน สี่ อันนี้ส่วน สาม เราจะได้ว่าคาร์บอนไดออกไซด์เกิดขึ้นทั้งหมดเท่ากับ แก๊สสมการวูบวูบ หนึ่งจุดห้า โมล ในขณะเดียวกัน สี่ คาร์บอน จะได้ เอ็น โอ จะได้ไนโตรเจน หนึ่ง ไนโตรเจน ถูกปะ หนึ่ง ก็คือ เอ็น สอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคาร์บอน สอง โมล ไนโตรเจนเป็น Y ได้ อันนี้ก็ต้องส่วน สี่ ส่วน หนึ่ง เราจะได้ว่าได้ไนโตรเจน ศูนย์จุดห้า โมล โอเคปะ เพราะฉะนั้นจากข้อแรกเกิดแก๊ส หนึ่งจุดห้า บวก ศูนย์จุดห้า ได้ สอง โมล วง สีแดงไว้ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องหาว่าเจ้าโพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยถูกใช้ไปเท่าไหร่ ถ้าเรามีสอง โพแทสเซียมไนเตรต กับสี่คาร์บอน ถ้าคาร์บอนสองโมล โพแทสเซียมไนเตรต x ก็ส่วนสองส่วนสี่ x เท่ากับ หนึ่ง แสดงว่าเราใช้โพแทสเซียมไนเตรตเนี่ยใช้ หนึ่งโมล ดังนั้น เหลืออยู่ หนึ่งโมล ซึ่งหนึ่งโมลตัวเนี้ยจะเอาไปทำปฏิกิริยาที่สอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาดูปฏิกิริยาที่สองของเรา ดูง่ายๆ ถ้าเรามี เค เอ็น โอ สาม เนี่ย หนึ่งโมล ซัลเฟอร์เนี่ยเรามีอยู่ แปดจุดหก โมล ใช่ปะ ที่ตอนแรก เพราะฉะนั้นอะไรหมดก่อน อันนี้หมดก่อนอยู่แล้ว เราไม่เทียบด้วย เพราะฉะนั้นถ้ามีอันนี้หนึ่งโมล จะเกิดอันนี้เท่าไหร่ ศูนย์จุดห้า โมล กับ ศูนย์จุดห้า ถูกปะคะ เพราะฉะนั้นเกิดแก๊ส อันนี้กับอันนี้บวกกันได้ หนึ่ง โมล เพราะฉะนั้นเกิดแก๊สสุทธิ หนึ่ง โมล กับ สอง โมล เป็น สาม โมล ก็คือ เกิดแก๊สสุทธิ สาม โมล แล้วก็เทียบในสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เพราะเราจะหา V ใช่ปะ P เขาบอกว่าเท่าไหร่ที่ความดันหนึ่งบรรยากาศ ได้ละ หนึ่ง เอ ที เอ็ม V เราจะหา N ก็คือ สาม โมล R เป็นค่าคงที่ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง T ต้องมีหน่วยเป็นเคลวิน เขาบอกว่า สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียส ต้องแปลงให้เป็น ห้าร้อยสี่สิบหก เคลวิน เพราะฉะนั้นเราทำการแทนค่าทุกอย่างลงไปในสูตรนะคะ ก็จะได้ว่า จาก พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที V เท่ากับ N R T ส่วน P เท่ากับ N คูณสามคูณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง คูณ T ห้าร้อยสี่สิบหก ส่วน P คือหนึ่ง ถูกไหมคะ จากอันนี้เป็นอันนี้ เพราะฉะนั้นเราจะแก้สมการรูฟได้ V เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดสี่ ลิตร ดูคำตอบเป็นข้อ สาม ใกล้เคียงที่สุดนะคะ คราวนี้มาดูว่าจากโจทย์ข้อนี้เราจำเป็นจะต้องรู้อะไร ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าส่วนประกอบในเนี้ยที่มีอยู่สามอย่างเนี่ยมันมีอยู่อย่างละกี่โมล พอคิดได้แล้วว่ามีอย่างละกี่โมล นี่นะ เราต้องคิดให้ได้ว่าที่มีอยู่สามอย่างเนี่ยมันอย่างละกี่โมล โดยที่จากเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนให้เป็นกรัม กรัมเสร็จหาเป็นโมล เป็นโมลเสร็จแล้วก็เข้าสมการที่เขาให้มาทั้งสองสมการ ก็เริ่มที่สมการนี้ สมการที่หนึ่ง จะรู้ว่าโพแทสเซียมเนี่ยเหลือ โพแทสเซียมไนเตรตเหลือ ดูว่าเกิดอันนี้กับอันนี้เท่าไหร่ ก็จะได้ว่าเกิดอย่างละ หนึ่งจุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า เป็นสองโมล เสร็จปุ๊บอันนี้เหลือหนึ่งโมล เอามาเข้าสมการนี้ เพราะถ้าเหลืออันนี้หนึ่งโมล อันนี้กับอันนี้อย่างเท่าไหร่ ก็ได้ ศูนย์จุดห้า กับ ศูนย์จุดห้า รวมสุทธิซิเป็นหนึ่งกับสอง รวมกันได้สาม เข้าสูตร พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที P ก็เป็นหนึ่ง เอ ที เอ็ม V เราจะหา N ก็คือสามโมล R ก็ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง T ก็ห้าร้อยสี่สิบหก ตรงนี้ห้ามลืมนะคะ T เราต้องใช้เป็นเคลวินนะ ถ้ามีองศาเซลเซียสอย่างนี้ก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นเคลวินก่อน โอเคนะคะ เสร็จปุ๊บแทนค่าออกมาได้ค่า V ออกมา พอได้ V ออกมาปุ๊บ มันก็จะเป็นหาช้อยที่ใกล้เคียง ก็ได้คำตอบ โอเคนะคะ นี่ข้อสิบสองค่ะ